แม่ ว่าไงลูก หนูเห็นนะ เมื่อคืนแม่ทำอะไร ทำอะไรหรอ หนูเห็นอยู่นะแม่แอบดูโทรศัพท์ ตอนแม่ดู หนูยังไม่หลับ แอบเปิดกระเป๋ากล่องเก็บของเก่า นี่หนูเพิ่งรู้แม่เป็นนักย่องเบา โทษทีจ้าแม่ก็แค่เป็นห่วง อยากรู้ว่าลูกคุยอยู่กับใคร ที่แม่ต้องเช็คเพราะกลัวลูกพลาดไป ถ้าจะคบใครอย่างง่ายไป ผู้ชายคนไหนมาคอยเอาใจ ผู้หญิงอย่างเราคอยระวังไว้ ก็หนูบอกอยู่นี่ไงว่าไม่ได้คบใคร ทำไมแม่พูดไม่เข้าใจ หรือต้องลองตะวันรสใหม่แม่ถึงจะเข้าใจ ต้องกินรสใหม่ไก่วิงซี ถ้าเป็นแบบนี้แม่ก็เข้าใจ แต่ไก่วิงโคชัยลูกกินคนเดียวได้ไง มันกินไก่สุดซีดรสชาติถึงใจ ไม่ว่าอะไรเธอมีแฟนแต่มาเมาให้แม่ฟังด้วยนะ ไม่ใช่ความลับอยากให้แม่เข้าใจ เข้าใจเสมอ ว้าว เปิดถุงมาขนมวางเรียง ตะวันและไก่วิงซีดนั่นเป็นเสบียงรสใหม่มาแรงเครื่องปรุงรสแซ่บให้เยอะจริงๆ ใครลองก็ติดใจ งั้นเรามากินด้วยกันนะคะแม่ ได้เลยจ้า